สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านมาชม ภาพพระในหนังสือเปิดราคาพระเครื่อง ที่วางจำหน่ายในรูปแบบ ebook นะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับเป็นพระ กำแพงลีลาพลูจีบนะครับ ซึ่งเป็น พระหายากนะครับ เป็นพระที่มี พุทธลักษณะงดงามนะครับ พระปางลีลา นี่เป็นด้านหน้านะครับ ท่านสังเกต พิมพ์พระนะครับ จะมีความ สวยงามคมชัดนะครับ เส้นสายเนี่ยจะ เรียกว่า งดงามได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็มีความคมชัดมาก นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะหลังเรียบ มี คราบกรุนะครับ เกาะอยู่ในซอกลึก แต่ดูค่อนข้างสะอาดนะครับ แต่ว่าจุด ด้านบนนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ มี คราบกรุที่อยู่ในร่องลึกนะครับ ออกสีเหลืองๆ เนี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ปะปลายนะครับ นี่เป็นภาพด้านหลัง ลองดูมิติด้านข้างนะครับ องค์พระจะเป็นลักษณะ นูนต่ำ นะครับ อีกข้างหนึ่ง เนี่ยนะครับ จะเห็นคราบกรุ อยู่ตามร่องลึกด้านข้างนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ สวยมากองค์หนึ่งเลยนะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มองจากพระเศียร นี่มองจากใต้ฐานนะครับ จะเห็น คราบกรุนะครับ ที่ ซอกตรง ใต้ศอกนะครับ ภาพเนื้อพระที่ขยายชัดๆนะครับ จะเห็น ว่านดอกมะขามเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ เป็น เม็ดสีแดงๆนะครับ พระพักตร์นะครับ ที่คางค่อนข้างแหลมนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่เป็นมุมด้านข้าง ภาพขยาย จะเห็นคราบกรุนะครับเกาะตามซอกลึกทั่วไป เนี่ยนะครับ ชัดเจนมาก นะครับที่ลูกศรชี้เนี่ย ก็คือคราบกรุนะครับที่ หดตัวนะครับอยู่ในหลุมลึกนะครับ คราบกรุนะครับ ซอกแขน นี่เป็นภาพขยายด้านหลัง เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ดูร่องรอยธรรมชาตินะครับคราบกรุที่ ติดแน่นตามซอกลึก นี่ก็เป็นพระเครื่องนะครับในรูปภาพตามที่ท่านจะเห็นได้ ในหนังสือเปิด ราคาพระเครื่องนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ ลองซื้ออ่านดูได้นะครับ มีวางจำหน่ายในรูปแบบ ebook